สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับสู่ PIP Talk Trader Deep Dive ในตอนที่ผ่านๆมา เราได้เรียนรู้ indicator ที่คำนวณมาจากราคาในอดีตกันไปแล้ว แต่วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องมือที่พยายามจะคาดการณ์โซนราคาในอนาคต ที่อาจเป็นจุดกลับตัวที่สำคัญครับ เครื่องมือนี้มีความลี้ลับนิดๆครับ เพราะมันมีรากฐานมาจากอัตราส่วนทองคำหรือ Golden Ratio ซึ่งเป็นลำดับตัวเลขที่เราพบได้ในธรรมชาติ ตั้งแต่เปลือกหอยไปจนถึงกาแล็กซี และนี่คือ Fibonacci Retracement ครับ Fibonacci Retracement คืออะไร เปรียบเทียบ ให้เรานึกภาพว่าการเคลื่อนที่ของราคาเป็นเหมือนการหายใจครับ เมื่อตลาดวิ่งเป็นเทรนด์รุนแรง หายใจเข้า มันก็ต้องมีจังหวะพักหายใจหรือย่อตัว หายใจออก ก่อนที่จะมีแรงวิ่งต่อไป Fibonacci Retracement คือเครื่องมือที่ใช้วัดว่า จังหวะพักหายใจหรือการย่อตัว retracement นี้ มันน่าจะลงมาลึกแค่ไหน หน้าที่หลัก หน้าที่ของมันคือการหาแนวรับแนวต้านที่ซ่อนอยู่ เพื่อให้เราหาจังหวะเข้าเทรดตามเทรนด์เดิมได้ในราคาที่ดีขึ้นครับ ระดับที่สำคัญ ชี้ให้ดูที่ระดับต่างๆ ระดับที่เทรดเดอร์ทั่วโลกจับตามองเป็นพิเศษคือ 38.2% 50%และ 61.8%โดยโซนระหว่าง 50%ถึง 61.8%เรามักจะเรียกกันว่า Golden Zone หรือโซนทองคำที่มีโอกาสกลับตัวสูงครับ วิธีลาก Fibonacci ที่ถูกต้องสำคัญที่สุด นี่คือส่วนที่คนผิดเยอะที่สุดครับ หลักการจำง่ายๆ คือการลากตามเทรนด์ครับ 1. ในแนวโน้มขาขึ้นหรือ up trend วิธีการให้เราหาจุดต่ำสุดหรือ swing low และจุดสูงสุดหรือ swing high ของรอบการขึ้นล่าสุดให้เจอ จากนั้นคลิกที่จุดต่ำสุด ลากขึ้นไปหาจุดสูงสุด bottom to top ผลลัพธ์ เครื่องมือจะแสดงระดับแนวรับต่างๆ ที่ราคาอาจจะย่อตัวลงมาพัก 2. ในแนวโน้มขาลงหรือ downtrend วิธีการให้เราหาจุดสูงสุดหรือ swing high และจุดต่ำสุดหรือ swing low ของรอบการลงล่าสุดให้เจอ จากนั้นคลิกที่จุดสูงสุด ลากลงมาหาจุดต่ำสุด top to bottom ผลลัพธ์ เครื่องมือจะแสดงระดับแนวต้านต่างๆ ที่ราคาอาจจะดีดตัวขึ้นไปทดสอบครับ กฎทองคำ Confluence is king ถึงสัญญาณอื่นขึ้นยืนยัน นี่คือหัวใจที่จะทำให้คุณใช้ Fibonacci ได้อย่างมืออาชีพครับ อย่าใช้ระดับ Fibonacci แบบเดียวๆ เด็ดขาด มันคือแค่โซนเฝ้าระวัง ไม่ใช่สัญญาณเข้าเทรด พลังของ Fibonacci จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ มันไปสอดคล้องกับสัญญาณอื่น ๆ ที่เราได้เรียนมา หรือที่เรียกว่า confluence ครับ ดูนี่สิครับ ระดับ Fibo 61.8%มันไปตรงกับแนวรับเก่าพอดีเป๊ะเลยครับ ตรงนี้ระดับ Fibo 50%มีเส้น 50 EMA วิ่งมาเป็นแนวรับเคลื่อนที่รออยู่ด้วยครับ สุดยอดเลย ราคาลงมาทดสอบ Golden Zone แล้วเกิดแท่งเทียน Bullish Engulfing ยืนยันการกลับตัว สังเกตไหมครับว่าตอนที่ราคาลงมาที่ Fibo 61.8% RSI ก็เกิด Bullish Divergence ไปพร้อมๆกันครับ Ultimate Trading Checklist เฟสที่ 1 การวิเคราะห์โครงสร้างและหาโซน Structural and Zone Analysis เป้าหมาย หาตลาดที่มีโอกาสชัดเจนที่สุด กำหนดเทรนด์ใน Time Frame หลัก D1 H4 ขาขึ้น Uptrend กราฟทำ Higher High และ Higher Low ขาลง Downtrend กราฟทำ Lower High และ Lower Low Sideway ไม่มีเทรนด์ต้องรอ มีโซน Supply Demand ที่สดใหม่และแข็งแรงหรือไม่ Buy มองหา Demand Zone Drop Base Rally ที่ยังไม่ถูกทดสอบ Sell มองหา Supply Zone Rally Base Drop ที่ยังไม่ถูกทดสอบ การเคลื่อนที่ของราคาอยู่ในรูปแบบและทิศทางที่สนับสนุนหรือไม่ ต้องมีโครงสร้างราคาไปในทางเดียวกับโซน มี confluence ระหว่างโซนและ Fibonacci หรือไม่ เช่น retracement 50%หรือ 61.8%ตกใน supply demand zone ถ้ามีถือเป็น hot zone ที่น่าเข้า เฟสที่ 2 การยืนยันขั้นสุดท้าย Final Confirmation Trigger เป้าหมายเพื่อกรองให้มั่นใจมากขึ้นก่อนเข้าออเดอร์ ราคาได้เคลื่อนเข้าโซน Hot Zone แล้วหรือยัง รอให้ราคามาแตะโซนก่อน ห้ามรีบเข้าก่อน เกิดสัญญาณยืนยันจาก Price Action หรือยัง H1 M30 Buy Bullish Pin Bar หรือ Bullish Engulfing Sell Bearish Pin Bar หรือ Bearish Engulfing มีสัญญาณยืนยันจาก Indicator หรือไม่อย่างน้อย 1. RSI MACD Divergence บอกการกลับตัวของราคา MACD Crossover เส้นตัดกันตามทิศทางที่สอดคล้อง เฟสที่ 3 การบริหารจัดการและการลงเงิน Execution and Management เป้าหมาย ทำเหมือนนักธุรกิจ รู้ความเสี่ยงก่อนเสมอ กำหนดจุดตัดขาดทุนแล้วหรือยัง Buy ใต้ Demand Zone Sell เหนือ Supply Zone กำหนดขนาดสัญญา Position Size ถูกต้องตามแผนแล้วหรือยัง ความเสี่ยงต่อครั้งไม่เกิน 1-2%ของเงินทุนทั้งหมด กำหนดเป้าหมายทำกำไรแล้วหรือยัง วางไว้ที่ Supply Demand Zone ถัดไป หรือใช้ Fibonacci Extension อัตราส่วนกำไรต่อความเสี่ยง คุ้มค่าหรือไม่ อย่างน้อย 1 ต่อ 2 ขึ้นไป เช่น เสี่ยง 1 ดอลลาร์ เพื่อหวังผล 2 ดอลลาร์ขึ้นไป สามารถดาวน์โหลด checklist ได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ Fibonacci Retracement ไม่ใช่เครื่องมือวิเศษ แต่มันคือเครื่องมือทางสถิติที่ยอดเยี่ยม ในการหาโซนราคาที่มีนัยยะสำคัญ ที่ตลาดมีโอกาสจะเกิดปฏิกิริยา และพลังของมันจะถูกปลดล็อกเต็มที่เมื่อเกิด confluence หรือการยืนยันจากเครื่องมืออื่น ๆ ที่คุณมีครับ การบ้านของวันนี้ ลองเปิดกราฟเปล่า ๆ แล้วหาเทรนด์ที่ชัดเจน จากนั้นฝึกลาก Fibonacci ให้ถูกต้องทั้งขาขึ้นและขาลง แล้วลองมองดูซิว่า มีครั้งไหนบ้างที่ระดับ Fibo สำคัญสำคัญ ไปสอดคล้องกับแนวรับแนวต้าน หรือสัญญาณ price action ที่คุณรู้จักครับ เมื่อเรามีเครื่องมือวิเคราะห์มากมายขนาดนี้แล้ว ใน Deep Dive EP หน้า เราจะมาดูกันว่า ราคาได้สร้างภาพใหญ่ หรือโครงสร้างอะไรบนกราฟบ้างครับ เราจะมาเจาะลึก chart pattern หรือรูปแบบกราฟสุดคลาสสิกอย่าง Double Top และ Head and Shoulder กันครับ แล้วเจอกันครับ